ครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้จะมีมอเตอร์อีกตัวหนึ่ง อันนี้น่าจะไว้ส่าย มอเตอร์ตัวนี้คือใบพัดมันส่ายได้นะ สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวแอร์กันอีกสักรอบหนึ่งครับ เป็นแอร์จิ๋วครับ ช่วงนี้ก็ร้อนร้อนคุณดูอากาศดิเราแดดแรงมากนะครับ ผมก็เปิดพัดลมไปด้วย แล้วก็เปิดแอร์ตัวนี้ไปด้วย นี่เอามาทดลองให้ดูกันอีกรอบหนึ่งครับ มันจะเป็นแอร์จิ๋วขนาดมันจะอยู่แค่ หนึ่งพันสองร้อย BTU ไม่ใช่ดิ สองพัน BTU สองพันสี่ร้อย BTU ครับ ตัวนี้จะกินไฟอยู่แค่ประมาณ ประมาณ สามร้อยกว่าวัตต์นะครับ <coughs> สามร้อย ประมาณ สามร้อยสี่สิบ วัตต์นะ กรณีที่มันทำงานแบบว่าดึงโหลดทำความเย็นนะครับ จะกินไฟอยู่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ วัตต์ ถ้าเราเฉลี่ย สามร้อยสี่สิบ วัตต์นะ ก็คือ สามร้อยสี่สิบ วัตต์ เปิดไปหนึ่งชั่วโมงนะ มันจะกินกินไฟอยู่ประมาณหนึ่งหน่วยครับ คือเปิดประมาณสามชั่วโมงดิ ถ้าเราเปิดแอร์ตัวนี้สามชั่วโมง จะกินไฟหนึ่งหน่วย ค่าไฟหนึ่งหน่วยก็อยู่จะอยู่ประมาณห้าบาทนะครับ นึกออกมา มันก็เลยกินไฟอยู่ประมาณชั่วโมงละบาทห้าสิบตังค์นะประมาณบาทห้าสิบตังค์บาทหกสิบตังค์ครับ กับแอร์ตัวนี้ฮะ แต่ว่าแอร์ตัวนี้มันจะไม่ได้เย็นมากหรอกครับ ถ้าคุณเอามาเปิดที่ห้องโล่งๆอย่างเงี้ย มันไม่เย็นนะครับ ผมบอกไว้ก่อน คุณจำเป็นจะต้องไปหามุ้ง หามุ้งหรือหาเต็นท์ สมมุติว่าใครเป็นนิยมสายแคมปิ้ง คุณก็กางเต็นท์ไว้ในบ้านคุณ คุณก็กางเต็นท์ไว้ในบ้านคุณนะ แล้วคุณก็เอาเอาแอร์ตัวเนี้ยเข้าไปอยู่ในเต็นท์ครับ ก็คือเอาเฉพาะหัวแอร์โซนเนี่ย แหย่เข้าแหย่เข้าไปในเต็นท์ ส่วนด้านหลังมันจะเป็นความร้อนครับ ความร้อนออกมา จริงๆมันแถมท่อมาให้ด้วย มีแถมท่อแถมรีโมทให้ด้วยครับ เนี่ยมันจะมีท่อแอร์อย่างนี้ให้ให้ด้วยนะครับ นี่ มันจะแถมท่อแอร์อย่างนี้มาด้วย ก็คือคุณสามารถเอาแอร์ไปไว้ไกลๆได้ แล้วคุณก็ต่อท่ออย่างเงี้ย ต่อท่อ นี่ ต่ออย่างเงี้ย แล้วก็เอาความเย็นจากจากปลายท่ออีกฝั่งหนึ่งมาใช้ได้ครับ แต่ความจริงแนะนำว่าให้ให้เอาตรงเนี้ยไปอยู่ที่สมมุติว่าเราเป็นเป็นมุ้งใช่ไหมครับ จริงๆมันออกแบบมาสำหรับมุ้งนั่นแหละ มุ้งมันจะมีรูพอดีเลย รูช่องสี่เหลี่ยมอะมุ้งเต็นท์มุ้งนะ เต็นท์มุ้งมันจะมีรูสำหรับเอาแอร์ตัวนี้ไปวางได้พอดีเลยครับ นี่ ส่วนความเย็นนั่นแหละครับ จะให้ดูความเย็นมันจะอยู่ประมาณไหน ความเย็นพอดีมิเตอร์ผมวัดวัดความเย็นได้อยู่ ก็เดี๋ยวจะวัดวัดอุณหภูมิให้ดูที่มันออกมา ตอนนี้อุณหภูมิห้องมันจะอยู่สามสิบกว่าๆนะเนี่ย อุณหภูมิร้อนๆเนี่ย เนี่ยร้อนๆนะครับ อุณหภูมิห้อง ถ้าถ้าเอาไปแหย่ตรงนี้ให้มันโดนความเย็น เดี๋ยวดูนะครับ มันจะตกลงมาเห็นไหมนี่ ลดลงมาละ เดี๋ยวยี่สิบสี่ ยี่สิบสามละ คือตรงนี้มันใกล้ไง มันใกล้ยังไงมันก็ต้องเย็นอยู่แล้วครับ นี่ เป็นไง ก็มันจะตกมาอยู่ประมาณ ถ้าผมลองนะครับ ถ้าอยู่ช่วงกลางคืนมันจะตกเหลือประมาณ สิบเจ็ด องศาเลย แต่ตอนนี้มันยัง ตกไม่มากนะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาครับ พอ พอเป็นช่วงกลางวันเนี่ย อุณหภูมิที่มันทำออกมาก็อยู่ ยี่สิบสอง องศานะ บอกไว้ก่อน นี่ถ่ายมันให้โล่งๆร้อนๆกันอย่างนี้แหละ ข้างนอกก็เป่าลมร้อนจากพัดลม <laughs> เป่าลมร้อนเข้ามาด้วย จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง องศานะครับ ส่วนข้างหลัง เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า ตัวแอร์เนี่ยมันจะผลิตความร้อนด้วย มันก็ข้างหลังมันก็จะต้องร้อนใช่ไหม แล้วมันก็จะต้องมีน้ำไหลออกมาด้วย นี่ อันนี้เป็นข้างหลังแอร์นะครับ ร้อนครับ นี่ ตรงนี้มันเป็นลมร้อนออกมาเลย แล้วก็มีน้ำ น้ำไหลออกมาแล้ว นี่ อันนี้จะเป็นช่วงชุดคอยร้อนของมันครับ อุณหภูมิคอยร้อนมันจะอยู่ที่อะไรมาดูกัน นี่ โอ้ข้างหลังร้อนเลยครับ รอเซ็นเซอร์ อยู่แถวๆนี้แล้วกัน อ้าว โอ้ยแอร์ตัดครับ นี่ อุณหภูมิที่มันร้อนออกมาครับ ประมาณ ห้าสิบ องศาเลย พอดีตอนนี้แอร์มันตัดไปนะ ตัดการทำงานไปเมื่อกี้ เดี๋ยวผมให้มันทำงานใหม่แล้วกัน รอแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้แอร์ก็ทำงานนะครับ แอร์จิ๋ว เดี๋ยวดูความร้อนที่มันปล่อยออกมานะครับ นี่ อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสี่ ครับ เนี่ย มันถือว่าร้อนเลยนะ เมื่อกี้ผมลองแล้ว อยู่ประมาณ ห้าสิบ องศาเนี่ย นี่ ห้าสิบสอง แล้ว คือความร้อนที่มันออกมาก็ร้อนพอสมควรนะ เนี่ย คุณจะไปตากปลาตากผ้าตากแดดอะไรก็ได้ จะซักรองเท้าแล้วก็มาเป่ารองเท้าก็ได้อยู่นะ นี่ครับ จะอยู่ประมาณ ห้าสิบ องศานะ ความร้อนที่มันเป่าออกมา ก็คือถ้าจะคุณจะ control ให้มันเย็นกว่านี้ คุณก็ต้อง control ไอ้ชุดระบายความร้อนของมันให้ดีด้วย อาจจะออกไปเป่าไกลๆเลยครับ เป่าไกลเนี่ย ท่อลมอาจจะให้ท่อ ท่ออากาศร้อนเนี่ย มันวิ่งออกไปไกลๆเลย แล้วให้ช่วงนี้มันเย็นๆน่ะ เนี่ย มันก็จะช่วยในเรื่องความเย็นด้วยครับ แต่ถ้าอยู่ตรงเนี้ย ความร้อนกับ ความร้อนกับท่อกับแผงคอยร้อนเนี่ยมันอยู่ใกล้กันใช่ไหม ลมมันก็เลยจะอาจจะดูดความร้อนกลับเข้าไปอีก ทำให้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะเย็นไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อดูครับ โอ้ <laughs> น้ำหยด แอร์มันต้องมีท่อน้ำทิ้งด้วยนะ เห็นไหม มันมีท่อน้ำทิ้งด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้างดีกว่าว่ามันมีอะไรกันบ้าง ส่วนเสียงมันก็ไม่ได้ดังมากนะครับ ดังเบาๆเหมือนตู้เย็นอะ ดังประมาณตู้เย็นนะครับ นี่ อุณหภูมิตอนนี้ก็ ที่มันทำความเย็นได้ ก็ประมาณ ยี่สิบสอง ครับ ตอนผม test กลางคืนอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด เลยนะ ถ้าอากาศเย็นๆน่ะ แต่ตอนนี้อากาศมันร้อนครับเนี่ย มันได้อยู่ที่แค่ ยี่สิบเอ็ด องศานะ ที่มันทำได้นะ โอเค เรามาดูข้างในกันดีกว่า ว่าจะเป็นประมาณไหนบ้าง ว่ามีอะไรกันบ้างครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราเตรียมเครื่องมือสำหรับงัดแงะมาแล้ว แต่ว่ามันมืดๆหน่อยขอเพิ่มแสงหน่อย โอเคครับ ย้ายที่มาครับ เดี๋ยวจะทำการงัดแงะมันดูว่าข้างในมันมีอะไรกัน กันบ้างครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไขควงมาใหม่แล้วด้วย <laughs> ทำให้ผม สะดวกในการถอดละ มันจะได้ถอดได้เร็วขึ้น ถ้าเรามีเครื่องมือที่ ที่มันถอดได้ง่ายๆ นี่ ได้ตัวนี้มาโอเคเลยนะครับ ทั้งเจาะทั้งกระเจาะก็ได้ ไขควงก็ได้ น้ำหนักก็ กำลังดีครับ ใหม่กิ๊ก <laughs> เพิ่งได้มาครับ ของโอซุก้า เดี๋ยวเราจะเอามาไข ไขกัน โอเคครับ มันก็มีสกรูเยอะแยะเลย ก็ ไขเลยครับ เพราะว่าตัวนี้มันหมดประกันแล้ว ผมใช้มาปีหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่จะเก็บไว้ เอาไว้เวลาไปออกแคมป์ครับ ออกแคมป์ผมก็จะเอามาใช้อยู่ หรือว่าไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ผมก็ไปต่อเข้ารถเลย เอาไปต่อแล้วก็ลากท่อลมเข้ารถ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เย็นมากนะครับ ต้องใช้พัดลมช่วยอยู่แล้ว แนะนำว่าถ้าใช้จริงต้องมีพัดลมช่วยด้วยครับ มันถึงจะเย็น เดี๋ยวขออนุญาตไขกันก่อน โอเคครับ ไขสกรูออกมาแล้วครับ สกรูเยอะเยอะ สกรูเยอะมากเลยครับ ดูกันมีอะไรกันบ้าง นี่ แกะมาตรงนี้เป็นสายกาวเนี่ย ไขสายกาวออกก่อน มันมีสายกาวด้วยนะครับ ทางที่ดีเราจะเป็นต้องต้องเดินกาวด้วย เพราะว่าปลั๊กบางทีมันมีสองขาครับ เราก็ต้องเดินกาวด้วย โอ้ ข้างในถือว่า อุปกรณ์เยอะอยู่นะครับ นี่ ก็ภายในมันก็จะมีชุดที่ไว้ อันนี้เป็นคอมเพรสเซอร์ป่ะ เขาเรียกคอมเพรสเซอร์ป่ะ โอ้ ตัวนี้ร้อนครับ เหมือนของตู้เย็นนะครับ เล็กๆ ขนาดตู้เย็น เล็กๆครับ แล้วก็มีมอเตอร์ตรงนี้ เผื่อใครจะดัดแปลงครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพวกสุญญากาศ มันเป็นท่อทองแดงครับ ไม่ได้ใหญ่มากครับ ท่อเล็กๆเองนะ เนี่ย ท่อ ท่อเล็กๆครับ ซูมให้ดู นี่ครับ ตัวนี้ ผมก็จำชื่ออะไรมันไม่ค่อยได้เหมือนกันเนี่ย เป็นท่อ ท่อทองแดง ตรงนี้ก็จะมีกันความร้อนอยู่ ตรงจุดโค้งของมัน เพราะว่าชุดนี้มันโค้งอยู่ แล้วก็ท่อน่าจะยาวเกินมั้ง มันก็เลยมาม้วนม้วนม้วนตรงนี้ อาจจะทำกันคอมมอนกันหลายรุ่นน่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นตัวเล็กๆ แล้วก็มีมอเตอร์ครับ โอ้ มอเตอร์นี่ก็ร้อนเหมือนกันเนาะ มันหมุนไม่เท่าไหร่ แต่ว่าทำไมมอเตอร์ตัวนี้ ร้อนร้อนเหมือนกันนะนี่เนี่ยผมจับดูมอเตอร์ตัวนี้ยังร้อนอยู่เลย หลังจากที่ผมไปเปิดอยู่เมื่อกี้อ่ะเนี่ย อ๋อที่มันร้อนเพราะว่าตรงนี้น่าจะมันเป่าลมร้อนด้วยไง คิดว่ามันก็เลย ร้อนไปด้วย แต่มอเตอร์ร้อนจริงๆ จับแกนมันร้อนๆเลยเนี่ย ถ้าถ้านิ้วจับไม่ได้ก็ถือว่าร้อนมาก เนี่ยถือว่าร้อนครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้จะมีมอเตอร์ อีกตัวหนึ่ง อันนี้น่าจะไว้ส่าย มอเตอร์ตัวนี้คือใบพัดมันส่ายได้นะ ถ้าคุณเห็น ต้องให้ดูคือใบพัดมันส่าย ส่ายไปซ้ายขวาได้ แล้วก็เป่าลมออกมาข้างนอกได้ <coughs> มาดูฝั่งนี้กัน <coughs> ฝั่งนี้ <coughs> ฝั่งนี้มอเตอร์นี่ไม่ร้อนเลยครับ เพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นชุดของชุดคอคอยเย็นเนาะ ชุดฝั่งเย็นน่ะ ก็วงจรมันจะไม่มีอะไรมากเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นท่อแอร์ ท่อตรงนี้ก็คอมเพรสเซอร์ของมันนะครับ เนี่ย ไม่รู้มันทำหน้าที่ยังไงเหมือนกันนะ ผมก็ยังไม่ได้เจาะลึกถึงข้อมูลของมัน ก็จะมีชุดแผงคอยเหมือนของรถยนต์เลยครับ เนี่ย แผงไม่ได้ใหญ่มาก แผงเล็กๆครับ แต่ของรถยนต์มันมีแผงที่มันอยู่ด้านหน้ารถไงลมมันพัดเข้าไปด้วยตอนขับมันก็เลยทำให้มันเย็นเยอะ และอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ นี่ส่วนวงจรมันจะอยู่เป็นวงจรเล็กๆตรงนี้ครับ เปิดไฟหน่อยดิ นี่ อ่ะซูมให้ดูหน่อย วงจรมันครับ ก็มีชุดวงจรชุด control มันอยู่ตรงนี้ อีกชุดหนึ่งชุดเล็กๆครับ ไม่ได้ใหญ่มาก มีรีเลย์ตัดสองตัว รีเลย์ตัดแล้วก็วงจรแค่นี้ครับ ส่วนข้างหน้าก็น่าจะเป็นชุด control ครับ ชุด control ชุดชาร์จ ยู เอส บี ตรงนี้มีชุดชาร์จ ยู เอส บี แล้วก็ชุด control มัน ไม่มีอะไรเลยครับ ถ้าเสียก็น่าจะซ่อมกันง่ายๆครับ พวกนี้ มันไม่ได้เย็นมากนะ เพราะว่ามันต้องเน้นประหยัดไฟไง มันก็เลย เย็นพอประมาณแค่นี้แหละ ถ้าคุณอยากได้เย็นๆ จะแนะนำอีกพวกรุ่นหนึ่ง พวก เก้าพัน BTU เจ็ดพัน BTU หรือว่า หมื่นสองพัน BTU ก็มีนะ พวกแอร์เคลื่อนที่อ่ะ แต่ตัวนี้มันแค่ สองพัน BTU ครับ มันก็เลยแค่เย็นแค่พอประมาณนะ ก็เลยสำหรับมุ้งอ่ะ สำหรับมุ้งนอนนอนเต็มที่ได้แค่สองคนแค่นั้นแหละ มุ้งเล็กๆครับ แอร์มุ้งเล็กๆ หรือว่าเต็นท์เล็กๆอ่ะ แล้วคุณก็เปิดพัดลมส่ายช่วยมันอ่ะ เย็นสบายครับตัวนี้ ผมเอาไปลองนอน <laughs> หลายรอบแล้วครับ นอนเต็นท์นะ ผมไปนอนเต็นท์แล้วผมก็ลากปลั๊ก เอาปลั๊กยาวๆมาเลย แล้วก็ลากปลั๊กมาเนี่ย มันเป็นหัวปลั๊กเสียบแบบนี้ครับ แต่ว่าปลั๊กคุณต้องดีๆหน่อยนะ เพราะว่ามันกินไฟประมาณสามร้อยวัตต์น่ะ <coughs> ประมาณ สี่ร้อย วัตต์ จริงๆ สี่ร้อย วัตต์ก็ทั่วไปก็ใช้ได้อยู่นะ เพราะว่ามันไม่ได้ ไม่ได้กินไฟเยอะเท่าพวกเตารีดอะไรพวกนั้น เตารีดมันอาจเป็นพันวัตต์เลย โอเคนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ ส่วนใครจะแบบว่าเอาไปรื้อ แล้วก็แยกร่างมันเพื่อจะไปประกอบ ประกอบเป็นแอร์ อะไรก็แล้วแต่ก็ลองดูแล้วกันครับ เพราะว่าดูแล้วมันก็เป็น connector เป็นสายต่ออะไรง่ายๆครับ เผื่อคุณจะแยกร่างตรงนี้ อันนี้ไปไว้ตรงนู้นตรงนี้เพื่อจะรื้อมัน จะไป ดี ไอ วาย ทำอย่างอื่นก็ทำได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดี ไปละ